สวัสดีค่ะก๊อต ณกิตตาในช่วง Style Unlimited ค่ะ
ครับผมป้องปิติวัตติ์นะครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านนภานะคะ ใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ พบกับเจ้าของร้านนะคะ คุณภวินทร์จันทาภากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวินครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณนิว คุณนิวขาร้านนภานี้ ชื่อนี้มามายังไงคะเนี่ย
ก็มันมีความเป็นมาเยอะครับจริงก็อยากได้ชื่อภาษาไทยอย่างแรก
ภาษาไทยค่ะ
ครับ
ภาษาไทยก่อน
อยากให้เป็นไทยๆนิดนึง
อยากให้เป็นในไทยมากกว่าได้จำง่ายก็เลยตั้งชื่อนภา
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆจำง่ายแล้วก็ท้องฟ้าอยากให้บรรยากาศดูโปร่งโล่งสบายเพราะหลังคาความจริงเปิด
อืม
อ๋อ
ขึ้นไปได้
ก็คือนภาแปลว่าท้องฟ้
อ๋อก็ท้องฟ้
ท้องฟ้า
าค่ะ
า
ด้วยครับแต่อีกอย่างก็ก็มันคล้องจองชื่อคุณแม่
ครับ
ชื่อคุณแม่
ครับคุณ
อ๋อ
ด้วย
แม่ชื่อเพ็ญนภาครับ
ค่ะมา
แล้ว
ครับ
ที่ของชื่อ
คุณนิวเป็นคนเป็นคนตั้งเองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ร้านนี้เป็นร้านขายอาหารประเภทอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อาหารหลักๆนั่นเป็นไทย
เป็นไทยค่ะ
ไทยครับไทยประยุกต์บางอย่างจะประยุกต์หน่อยครับแต่
เป็นไทย
อืม
หลักๆเป็นไทย
อืมหลักๆเป็นไทย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เห็นว่าวันนี้เตรียมเมนูไว้เยอะมากคุณ
เยอะมากครับ
ให้คุณนิวแนะนำเลยอย่างแรก
หมูทอดงากรอบครับ
อ๋อ
หมูทอดงากรอบ
ทางด้านนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่าคุณ
ค่ะ
ทางด้านแรก
ก๊อต
อ่ะค่ะ คุณชิม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะค่ะ
เหมือนกัน
มันกรอบจริงๆคุณก๊อต
นะ กรอบจริงๆอืม
มันกรอบ
มันกรอบ
แล้วเราคลุกงาเคลือบ
อ
อืม
ทั้งงาเพื่อื
ม
ใครคิดคะเมนูนี้
สุขภาพนะ ส่วนมากคุณแม่คุณแม่ให้ให้เครดิตคุณแม่
คุณแม่คุณแม่
อืมแต่คุณนิว
ครับ
อืม
ก็ทำทำอาหารได้เหมือนกัน
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยอ่ะค่ะ
อืม
จานต่อไป
จานต่อไปก็
อันไหนดีเอ่ย
อ่าหมูแดงโซโหแล้วนะครับ
อ๋
หมูแดงโซโห
หมูแดงโซโหอันนี้
อ
จานนี้นะครับคุณก๊อตอ่ะ
เป็นสูตรคุณแม่เลย
ค่ะ
อ๋อนี่สูตรคุณแม่เลย
เป็นหมูแดงโซโหอบ
อ่ะผมตักให้สุภาพ
ขอบคุณค่ะ
น้ำผึ้ง
สตรี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สูตรน้ำผึ้งด้วยแล้วต้องทานกับ
ครับหมักน้ำผึ้ง น้ำพริกเซี่ยงไฮ้ครับ
น้ำพริกเซี่ยงไฮ้สูตร
น้ำพริกเซี่ยงไฮ้
ครับเป็นพริกเซี่ยงไฮ้
ของที่นี่เลยนะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ คุณชิมยังคะ
นี่ นี่แหละครับจะลองทานครับ
นิ่มนุ่มมากค่ะเนื้อหมู
อ่าจะนุ่ม ครับเพราะอบในเตาอบอบกับน้ำ
อืม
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 ผึ้งไว้
อ่ะและ
ใช่ไหมครับ
ครับเพราะมันเข้าเนื้อครับ
ที่เป็นข้างหน้านี้
นี่ต่อไปนี่กุ้งสะเต๊ะครับ
กุ้งสะเต๊ะ
กุ้งสะเต๊ะนี่คุณแม่คิด
คุณแม่คิดเลย
อ่าเป็นครับใช่
อ๋อก็คือดัดแปลงมาจาก
ดัดแปลงมาจากหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะอืม
อืม ที่ราดนี่ก็คือเหมือนนะกะทินะครับ
กะทิครับกะทิสด
แล้วก็มีขนมปัง
ใช่ทานขนมปังครับ
ให้ทานด้วยใช่ไหมคะ
ทางร้านก็อบเองขนมปังมีเบเกอรี่ของทาง
ครับ
อ๋อเพราะว่าที่นี่ทำเบเกอรี่
ร้าน
homemade ด้วย
ใช่ครับ
อืมแล้วคุณคุณดีเป็นคนทำหรือว่าคุณแม่เป็นคนท
อ๋อไม่ไม่คุณแม่
คุณแม
ำคุณแม่
คุณแม่เอามี
่คุณแม่อยู่เบื้อง
อีกแล้ว
คนทำคุณแม่จะดูเบเกอรี่กับอาหา
หลัง
<laughs>
ร
อ๋อค่ะ
ของผมจะเป็นส่วนบาร์
อืม
ส่วนข้างบนเขาที่เป็นค็อกเทล
ใช่ ใช่
อันนี้นะคะเรียงอยู่หน้าคุณป้องเนี่ย
อันนี้ปอเปี๊ยะทอด
อืม
ค่ะ
สอดไส้ผักโขมชีสและกุ้งครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ต้องชิมซะหน่อยละขอหนึ่งอันแล้วกันนะคะ
เพื่อสุขภาพผักโขมครับกรอบกรอบนอกข้างในก็จะมีชีส
อันนี้น่าจะเป็นกรอบนะครับอืม
เดี๋ยวนะคะ
จะมีชีสด้วยอ๋อ
ผักโขมแล้วก็กุ้ง
อ๋อ ข้างในก็คือเป็นผักโขมอบชีส
ครับแล้วก็กุ้ง
ใช่ไหมคะแล้วต้องทานกับอะไรเอ่ย
ครับ เนี่ยครับน้ำจิ้มบ๊วย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มบ๊วย
อ๋อน้ำจิ้มบ๊วย
ครับจิ้มบ๊วยคู่กับ
ค่ะ
นะฮะ
เมนูต่อไป
อ่าครับต่อไปนี่โรตีแกงเขียวหวานหมูย่าง
เมนู
อื
ครับ
ม ของเราแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
เป็นหมูย่างครับแล้วก็เครื่องแกงนี่พิเศษเครื่องแกงโรตีแกงเขียวหวานร้านเราอร่อยมากแกงเขียวหวานเนี่ย
ค่ะ
สูตรคุณแม่เขา
อืมคือเครื่องแกงนี่เราเราเราทำเอง
สูตรคุณแม่ โอ้โห นี่ค่ะคุณ
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้ซื้อสำเร็จมา
ผู้ชมค่ะข้นมาก
ใช่
แล้วก็เป็นหมูย่างด้วยใช่ไหม
ใช้กะทิครับใช้กะทิสด
อืมใช้กะทิสด
ไม่ใช้กะทิกล่องครับ
อืม
ด้วยนะครับกี้ของว่างเสร็จแล้วคุณก๊อตอันนี้ผมสนใจจริงๆเลยจานนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณนิว
ค่ะ
นี่กุ้งแม่น้ำเผาราดมัน
อืมเพราะตัวใหญ่มากเลยคุณก๊อต
ครับ ใช่
กุ้งแม่น้ำ
ใช่กุ้งแม่น้ำ
แล้วก็อะไรนะคะ เผา
เผาครับแล้วก็ราดมันกุ้ง
เผา
ราดมันกุ้งอีกที
อ๋อราดด้วยมันกุ้ง
เนี่ยเอา
นึง
อีกทีอืม
จากหัวกุ้งมาผัดแล้วก็ราด
อ๋อ
อ๋อกุ้งตัวใหญ่มากเลย
ลูกค้าต่างประเทศส่วนมากจะสั่งชอบกุ้งใหญ่อย่างกุ้งทุกเมนูในร้านเนี่ย
โอ้ตายละ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นกุ้งแม่น้ำได้
ค่ะ
ใช่ถ้าต้องการ
อ๋อก็คือไม่ว่าเราสั่งเมนูอะไรที่อืม
ใช่
ทำไมถึงอยู่ดีๆมาทำร้านเป็นดูเป็นเจ้าของร้านรุ่นใหม่มากเลยเนาะอืม
นั่นสิดูรุ่นใหม่มากเลยคืออายุยังน้อยมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทำอาหารในรสชาติที่แบบอืมค่อนข้างแบบเหมือนมืออาชีพอะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องให้เครดิตคุณแม่ถ้าอาหาร
ให้เครดิตคุณแม่
ค่ะ
ครับก็ร้านเมื่อคือผมทำอ่าเหมือนค็อกเทล catering มาก่อนกับเพื่อนคือตอนแรกดู
อื ม
location นี้ว่าจะเปิดบาร์กัน
ตอนแรกจะเปิดบาร์ค่ะ
เป็น บาร์กับคาเฟ่บาร์
อืม
ค่ะ
ค็อกเทล
ค่ะ
อ๋อ
พอไปคุณไปขอทุนคุณแม่เขา
ขอ
ครับ
แล้วก็
โทษคุณแม่
เอ้ยทำอาหารด้วยเลยสิ
ทำอาหารดีกว่านะ
ดีกว่าด้วยอย่างนี้ใช่ไหมอืม
คุณแม่จะดูอาหารนะ
แสดงว่าเรียนมาด้านอาหารหรือเปล่า
อืม
เปล่าครับจบรัฐศาสตร์
จบ
โอ้โหน่า
จุฬา
รัฐศาสตร์
สนใจมากเลยคุณก๊อตคือคือคนละเรื่องเลย
คนละทางเลยนะคุณ
ครับ
ใช่ใช่
เออ เมนูต่อไป
กุ้งทอดกรอบ
กุ้งทอดกรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผัดพริกใบมะกรูดฝอยครับ
อ่าผมลองชิมดูก่อนนะครับ
เผ็ดนิดนึงไม่มากกำลังได้รสชาติเครื่องเทศกำลังดี
ค่ะ
นี่นอกจากผมว่ารสชาติที่มันเป็นไทยๆแล้วนะครับแล้วยังคือ
ครับ
ลักษณะการดีไซน์ของหน้าตาอาหารเนี่ยคือมันเหมือนมีการคิดคิดมาแล้ว
ใช่ ครับ ใช่คิดคิดหมดครับ
นะครับว่าจะตกแต่งแต่ละจานยังไงอันนี้คุณคุณนิวด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่ ครับกับคุณแม่
อ๋อคุณแม่อีกแล้ว
ถ้าอยู่ในครัวคุณแม่แล้วนั่งจัดไม่ยอมไปไปไหน
<laughs> อ๋อ
อืม
ฮะ โอเคไหมครับ
จัดจ้านนิดนึงเนาะอืมจะกลิ่นสมุนไพรแบบขึ้นเลยอืม
ใช่จะจัดหน่อย ถึงครับ
อืม
ใช่หลายอย่าง
ครับ
แล้วกุ้งที่นี่สดมาก
อันนี้ส่วนผสมมันเยอะไหมฮะ
ใช่ครับเยอะครับก็จะมี
มีอะไรบ้างนะครับ
นั่นมีกระชายพริกใบมะกรูด เนี่ยครับประมาณนี้พริกไทยอย่างเงี้ยผัด
อืม อืมแล้วเอามาผัดรวมกันมาคลุกอืมอันนี้อร่อยนะคุณก๊อต
รวมกันก่อน ใช่ครับ
ค่ะ เรากุ้งไปสองจานแล้ว
ฮะ
ครับ
เรามานี่มั่ง
อ่าต่อไปปลาก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อ๋อ
ปลาทอดยำสมุนไพร
ปลาทอดยำ
ปลาทอดยำ
ยำสมุนไพรครับ
สมุนไพรค่ะ
นี่นี่ปลาอะไรนะครับ
นี่ปลากระพงครับ
ปลากระพงอืมเอามาทอดให้กรอบ
ใช่แล้วก็ แล่เนื้อออกมาไปทอดแล้วเอาตัวมาแต่งนะครับเอาตัวมาเป็นแบบฐานรอง
อ๋อ
อื
แล้วนี่เนื้ออยู่นี่ค่ะ
ม
ใช่เนื้อเรา
เห็นไหมคะ
ออกมาหมดละ
อืม
อืม แล้วก็ราด
ครับราดน้ำยำ
น้ำยำสมุนไพร
ใช่
ไงคะคุณ
อืม
ครับ
อืมรสจัดนะ
มันจัดนะนะ
รสจัดแต่ไม่เผ็ด
คนไทยต้องชอบมากอันนี้
อืม
อ่ะ มาอันนี้นี่ฝรั่งถูกใจแน่นอน
ครับ อ๋ออันนี้คือผมตอนไปอยู่อเมริกามาชอบชอบกินไก่
ค่ะ
ไก่ทอดมากเขาเรียก orange chicken
อ๋อค่ะ
อ่ากลับมาก็ยังไม่เปิดอาหารบอกคุณแม่ทำ
ทำทานเองกันก่อน
แบบลองทำซิอะไรเงี้ยก็นั่งหาอะไรเงี้ยครับจนมา
ค่ะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยคือไม่เหมือนที่อเมริกานะครับคือจนมาเป็นแบบสูตรของที่บ้าน
อ๋อค่ะ
เป็นอ๋อเป็นสูตรที่บ้าน
อันนี้คือสูตรที่บ้านใช่ครับ
ชื่อเมนู
อืม
ไก่ทอดซอสส้มครับ
ว่า ไก่ทอดซอสส้ม
ใช่
เห็นไหมคะส้ม
อ๋ออันนี้ไก่ทอดอันนี้ซอส
ใช่ใช้ซอสใช้ส้มสดๆมาตีเป็นซอสขึ้นมาทำซอส
เออ
อ๋อทำมาจากน้ำน้ำส้มคั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่น้ำส้มครับ
ค่ะ
อืม
นี่ค่ะเป็นเป็นปลาเป็นไก่เป็นไก่อ่า
ไก่ครับไก่ทอด
ส้มส้มนี่แบบ
ใช่
โอ้โหซอส
ครับ
อืม
ส้มนี่สุด
ใช้ใช้
ส้มนี่
ยอดจริง
ส้มเป็นลูกเลยเอามาคั้น
ส้มนี่คือส้มส้มเขียวหวานในตลาดอันนี้หรือเปล่าครับอืม
ใช่ครับแล้วก็ส้มเนเวลด้วยผสมกัน
อ๋อผสมกัน
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
อืมเมื่อกี้ผมแอบเห็น
แอบเห็นว่า
นะฮะยังมีของหวานให้คุณ
อ่าเรามีของ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ก๊อตอีก
ยังไม่หมด
<laughs> นอกจากนี้ยังทานไม่หมดนี่เดี๋ยวเราเลิกรายการเราต้องไปทานกันต่อนะเนี่
ตายละ ค่ะ ว่ากันต่อ
ฮะ
ยเพราะรสชาติทุกอันนี่ผมว่า
ได้ได้ ค่ะ
ผ่านหมด
ผ่านหมดนะ
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยของหวานกันดีไหม
ครับ
ครับ
เนาะ
เมนูอาหารหวานมีอีกกี่อย่างนะที่คุณเตรียมคุณนิวเตรียม
ไปบ้าง
ความจริงมีหลายอย่างแต่ว่าวันนี้เอาสองอย่างก่อนแล้วเด่นๆของทางร้านนะครับ
ไว้ให้เรา สองอย่างอ๋อครับ
อืม
ก็จะเป็น choco lava
ช็อกโกลาวา
ค่ะ
ราด mixed berry sauce
คืออันนี้ อ๋
กับไอศครีมวานิลา
อ๋อ มันคืออะไรนะมันมีสามก้อนอยู่
อ
ก็
ตรงนี้
ก้อนแรกเป็นไอศ
ไอ
ไอศครีม
ครีมวานิลา
ศครีมอ่า
อ๋อวานิลา
ฮะอันที่สองเป็นตัว choco lava เองก็คือเป็นช็อกโกแลตแล้วข้างในมีไส้ช็อกโกแลตอยู่เหลวๆ
ค่ะ
อืม
อยู่ข้างใน
อ๋อ เหรอคะ
อันนี้ก็เป็นวิปครีม
อ๋อ
แล้วต้องกิน
ตีขึ้นมา
จะพูด
ต้องกินสามอย่างในคำเดียวกันหรือเปล่าคะ
ก็ผสมหน่อยก็ดีใช่จะเข้าที่
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
พอดี
แล้วจะต้องเอาสามช้อนไหมคะ
อันนี้ถ้าทานจะเป็นของโปรดก๊อตเลยนะเนี่ย
เอาละคะที่ฉันพุ่งเข้าใส่ขนาดนี้นี่ค่ะโอ้โห
ฮะ ครับ
อืมแล้วข้างในยัง
ให้คุณผู้ชมดู
นะฮะเยิ้มเลยนะ
ฮะ
ช็อกโกแลตที่เยิ้มออกมาเลยค่ะ
ครับก็ mixed berry sauce เปรี้ยวๆหน่อย
ค่ะ เปรี้ยวๆหน่อยอ่า
ครับ
อืมก็จะเปรี้ยวๆหวาน
ค่ะ
ครับก็
แล้วก็
ๆอันนี้อันนี้หน่อยไอ
ซอส
อะไรคะ
ศครีมหน่อยไอศครีมหน่อยคุณก๊อตอันนี้เราทำขึ้นมาเองเหมือนกัน
ไอศครีมวานิลา ใช่ครับเป็นฝ่ายเบเกอรี่ข้างล่าง
อ๋อเป็นฝ่าย
ขายเบเกอรี่
คุณแม่เขาจะคุมอีกที
คุณแม่อีกแล้ว
คุณแม่จะคุมแต่มีมีคนทำ
เดี๋ยวต้องวันหลังต้องเชิญคุณแม่มาแล้วล่ะนะเออ
เออต้องเชิญคุณแม่มา
<laughs> อีกเมนูหนึ่งครับอีกเมนูหนึ่ง
อ่า อันนึงเป็นอ่าทอฟฟี่คาราเมลเค้กครับ
ทอฟฟี่คาราเมล
เป็นทอฟฟี่เค้กแล้วก็ราด
อืม
ค่ะ
ด้วยคาราเมลร้อนๆ
อ๋
ข้างหน้า
อืมอันนี้ถ้าทางจะเหมาะกับผมมากกว่าคุณก๊อต
อ ใช่คือมันไม่ได้หวานแหลมมากนะมันกลมกล่อมมากเลยอ่ะนะคะบางที่คาราเมลก็จะหวานมากแต่นี่แบบเข้ากับเนื้อมาก
ใช่ไม่แหละ ฮะ
อืมแล้วขนมปังนี่ก็นุ่มนะ
ใช่ใช่เพราะเราอบเองหมด
ค่ะ
อบเองหมดอืม
ทุกอย่างครับ
อ่ะมาคุณผู้ชมดูเราทานกันเยอะแยะขนาดนี้แหละคุณป้องต้องถามว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดยังไงอ่ะ
ครับ อ่า
ร้านนี้ก็ถนนนราธิวาสราชนครินทร์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ตัดกับสีลมพอดีอยู่ตรงซอยซอยสอง
อืม
ตอนนี้ว่าซอยสองนะครับ
ครับก็เลยซอยสองมาหน่อย
ครับ
ก็จะเป็นร้านเราแล้ว
ค่ะ
ครับก่อนถึงสมบูรณ์โภชนาถ้าได้
อืม อืม
งงก็โทรมาถามก่อนได้ไหมอ่า
ใช่โทรมาถามได้ครับ
ได้อันนี้
ที่ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ศูนย์สอง สองสามสี่ แปดหกเจ็ดหนึ่งถึงสองครับ เปิดที่บ้าน
อ๋อ
อ๋อแล้วเปิดบริการนี่คือตั้งแต่
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงตอนนี้เพิ่งเปิดสิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ด
เปิดสิบเอ็ด
อ่ะ
โมงเช้า
โมง
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
อืม เที่ยงคืนทุกวันเลยหรือ
ถึงเที่ยงคืน
อ่าปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
ว่ามี ปิดวันอาทิตย์อ๋อ
อ๋อปิดพักผ่อนหน่อย
พักผ่อนหน่อย
อ๋อพักผ่อนหน่อยนะครับ
เนาะให้อดใจมากินวันจันทร์ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่านะคะ
ใช่
<laughs> นะครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางคุณนิวก็ยังใจดีค่ะมอบ
ครับ
voucher
ครับห้าร้อยบาทกับทางร้านจากรายการนี้ครับสี่สี่ที่
ห้าร้อยบาท สี่สี่
สี่ท่าน
สี่ใบ
ใบด้วยกัน
นะครับ
ครับ
เนาะเอาแต่มอบง่ายๆไม่ได้นะ
อืม
อ่า
เอาตั้งคำถามหน่อยดีไหมคุณป้อง
อ่าดีฮะ
เอานะ
คำถามจะเป็นอะไรดีฮะ
คำถามเอาเป็นว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านวรรณภาแล้วกัน
ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะทำไมคุณนิวถึงตั้งชื่อร้านว่านภานะคะตอบเข้ามาที่ saturday talk at hotmail dot com นะคะหรือว่า สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะรับไปเลยค่ะ voucher ห้าร้อยบาทสี่ใบด้วยกันค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้อิ่มมากเลยอิ่มหนำสำราญวันนี้ต้อง
อิ่มมากคุณก๊อต
ครับ
ขอบคุณคุณนิวมากค่
นะครับ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณ
รับ